ทางด้านแฟนคลับโปรดอดใจรอทางคิตตี้และครอบครัวของเอสกันตพงศ์เตรียมแถลงข่าวอาการสามีพร้อมเอศุภชัยเร็วๆนี้ หลังจากที่แฟนคลับต่างเฝ้าติดตามอาการของเอสกันตพงศ์มาตลอด ตั้งเจ้าตัวเกิดเหตุวูบเป็นลมหมดสติกลางงานอีเวนต์ขณะจัดรายการถ่ายทอดสดที่สยามพารากอน จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และได้พักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU นานเกือบเดือน โดยมีภรรยาสาวคิตตี้คริสติน่าวิงเคลอร์และลูกสาวเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด และใจชื้นขึ้นมาบ้างเมื่อผู้จัดชื่อดังเอศุภชัยได้เผยว่าอาการของเอสดีขึ้นเป็นอย่างมาก หลังเข้าเยี่ยมเอส เอศุภชัยเข้าเยี่ยมเอสกันตพงศ์ก่อนหน้านี้เอศุภชัยได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนว่าได้เข้าเยี่ยมเอสกันตพงศ์พร้อมเผยว่า ที่เอบอกตรงนี้เลยว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้น ดีขึ้นจนที่เอน้ำตาไหล ส่วนที่ถามว่าลุกขึ้นนั่งได้แล้วจริงไหม อันนี้ที่เอคุยกับทางบ้านพี่เอสทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสเราจะมีแถลงให้น้องๆ สื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเอง เพราะถ้าพี่เอพูดอะไรออกไปผิดพลาดอาจจะไม่ดีพี่เอก็อยากให้ครอบครัวพี่เอสทั้งแม่น้องชาย แล้วก็คุณหมอมาจัดแถลงให้น้องๆนักข่าวหรือว่าพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอสได้ทราบ ซึ่งทางครอบครัวก็มีเจตนารมณ์นี้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้กำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมวันไหน เดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาเอสประกาศใน IG ภรรยาเอสเตรียมแถลงข่าวอาการสามี ล่าสุดคิตตี้ภรรยาของเอสกันตพงศ์ได้โพสต์ข้อความขอให้แฟนๆอดใจรอ ทางครอบครัวกำลังเตรียมการแถลงข่าวอาการของเอสโดยได้โพสต์ข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษว่า ทางครอบครัวขอขอบคุณพี่เอศุภชัยที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พร้อมแพทย์และพี่เอ เพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสม จะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใด ๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะ โปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะ พวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ We are thankful for P. A. Supachai to come visit us in the hospital นะคะ The family is preparing to have an official statement together with Dr. and Pa to inform about my husband's symptom in a proper manner so that there are no misinformation ค่ะ Please be patient and give us a little more time because we are overwhelmed and trying our best already ค่ะ Thank you so much for your understanding and for keep supporting us นะคะ.